คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับผมต่อจากคลิปแรกนะ ก็วันนี้เราจะพามาดูทางด้านบนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยก็เราอยู่ที่แก่นมะกรูดนะครับทุกคน ผมจะอธิบายมีอยู่สองข้อหลักๆนะครับผม สิ่งที่ผมเห็นมานะครับก็คือบรรยากาศที่สวยงามนะครับ สวยงามแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าอยากรู้มึงก็ต้องมาเที่ยวเองนะครับ
ปัญญาอ่อน
ส่วนข้อสองนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะมาจุดนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นหน้าหนาวผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียเงินหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่ผมมานะครับ การเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าการเสียค่าที่พักมันไม่มีนะ เพราะว่าผมมาเที่ยวแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม อากาศเป็นแบบไหนนะครับ อากาศที่นี่จะค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ถ้าหากว่ามาหน้าร้อนนะนะ แต่ถ้ามาหน้าหนาวผมคิดว่าบรรยากาศที่นี่อาจจะเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งเลยที่แม่งโคตรที่จะหนาวนะครับ ผมพูดตรงๆ ผมไม่ได้โม้นะ แต่ผมคิดว่าที่นี่นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าหากว่ามาหน้าหนาวทุกคนควรที่จะใส่ผ้าคลุมหรือว่าเสื้อกันหนาวมานะครับ และอีกอย่างนะครับที่นี่สำคัญเลยคือมีไร่สตรอเบอรี่นะครับผมปลูกอยู่บนข้างบนนะครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้ถ่ายมานะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตเอาภาพจากที่อื่นมาก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็คลิปนี้ผมมีแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมารีวิวหรือว่าอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้นะครับผมตั้งใจจะมาอวดการตัดต่อของผมนะครับว่าเป็นไงผมแม่งก็เก่งนะครับ เออแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรแล้วครับจบคลิปบ๊ายบาย
난 진지해요. 사랑에 빠진 나.